อยู่กับก๋ง ตอนที่ สิบสาม อาถรรพ์แห่งน้ำ เมื่อมีความตายเกิดขึ้นในน้ำ เด็กๆในย่านตลาดริมคลองจะเกิดความหวาดกลัวกันไปชั่วระยะหนึ่ง การไปอาบน้ำที่คลองกลายเป็นความจำใจอย่างที่สุด ผู้ใหญ่ต้องลากแขนไปท่าน้ำแล้วนั่งอยู่เป็นเพื่อนจนอาบเสร็จ บางรายต้องเคี่ยวเข็นกันด้วยไม้เรียว การเล่นน้ำดำผุดดำว่ายมิได้เป็นการละเล่นที่สนุกน่าพิสมัยอีกต่อไป ใครๆก็กลัวผีน้ำ ผู้ใหญ่บางคนยังรีบไปอาบเสียก่อนตะวันจะตกดิน ชาวบ้านเรียกคนที่ตายในน้ำว่า ผีน้ำ และเชื่อกันว่า วิญญาณของผู้ตายจะสิงสู่อยู่ในน้ำนั่นเอง ยามดึกหรือใกล้รุ่งจะปรากฏให้เห็นในรูปลักษณ์ต่างๆ ความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจยังแกะไม่หลุดจากชีวิตจิตใจของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในสังคมระดับใด ชาวบ้านเชื่อกันว่าถ้าใครได้พบเห็นภูตผีปีศาจหรือถูกหลอกหลอน แสดงว่าผู้นั้นกำลัง ดวงชะตาตกต่ำ หรือกำลังอับโชค ในอำเภอที่ฉันอยู่นี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับผีน้ำพูดคุยกันเสมอ อาจเป็นเพราะว่าแต่ละปีจะต้องมีผู้เสียชีวิตเพราะน้ำ อย่างน้อยหนึ่งศพก็เป็นได้ ผู้ใหญ่พยายามระมัดระวังลูกหลานของตนเสมอ แต่ก็ไม่สามารถจะดูแลได้ตลอดเวลา เพราะแต่ละคนต้องทำงานนอกบ้าน หรือไม่ก็วุ่นอยู่กับการทำงานในบ้าน อีกทั้งบ้านเรือนย่านนี้ก็อยู่ใกล้ท้องน้ำทั้งนั้น โดยเฉพาะตลาดที่ใหญ่ที่สุด อันเป็นตลาดหัวใจของอำเภอนี้ ด้วยว่ามีร้านค้ามากมาย ได้ปลูกเป็นห้องแถวไม้ยาวเหยียดถึงหนึ่งกิโลเมตรเศษ เป็นห้องแถวสองแถวหันหน้าเข้าหากัน แถวหนึ่งอยู่บนบก อีกแถวหนึ่งปลูกคร่อมริมฝั่งคลอง ตัวบ้านล้ำออกไปในน้ำเรียกว่าซีก แผงลอย แต่ความจริงแล้ว เป็นห้องแถวถาวรเหมือนกันทั้งสองฟาก พวกที่อยู่แผงลอยนี้ ใช้ด้านหลังห้องแถวเป็นห้องครัว ห้องน้ำ และเป็นระเบียง มีลูกกรงไม้กั้น เป็นระยะระยะ ตลอดจากหัวตลาดถึงท้ายตลาด บางห้องมีบันไดทอดลงน้ำด้วย เรียกว่ามีท่าน้ำส่วนตัวอยู่ที่ท้ายห้องแถวของตนนั่นเอง ท่าน้ำที่ฉันไปอาบไปซักผ้าและไปหาบน้ำมาใช้ที่ห้องแถว ก็เป็นท่าน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่สร้างขึ้นระหว่างช่องว่างของห้องแถวแผงลอย ใครๆก็ไปใช้ท่าน้ำได้ ท่าน้ำจึงเป็นที่ชุมชนแห่งหนึ่งในตอนเช้า และตอนเย็น ดังที่เคยเล่าไว้แล้วในบทก่อนๆ ลำคลองสายนี้เป็นที่เกิดของเรื่องราวต่างๆมากมาย นับแต่ประวัติในการสร้างแล้ว คลองสายนี้เป็นคลองขุดผ่านหลายท้องที่หลายจังหวัด อำนวยการโดยเจ้านายพระองค์หนึ่ง ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายปี เล่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตในการขุดไม่น้อย และในการสร้างสะพานข้ามบางแห่ง ต้องเซ่นสังเวยหลุมตอม่อสะพานด้วยชีวิตคน จึงสร้างได้สำเร็จ นี่เป็นเรื่องที่เด็กรุ่นฉันได้ฟังมา โดยผู้เล่าก็บอกว่าได้ฟังมาอย่างนั้น คำเล่าลือเหล่านี้ จึงยิ่งเพิ่มความขลังให้กับท้องน้ำลำคลองสายนี้ ลำน้ำที่กว้างเกือบร้อยเมตรสายนี้มีคุณอนันต์ แต่ก็แฝงไว้ด้วยพยันตราย ชาวบ้านส่วนหนึ่งจำนวนไม่น้อยยังชีพอยู่ได้ด้วยศีลในน้ำ และใช้ท้องน้ำเป็นทางสัญจรและค้าขาย แต่ช่วงกาลเดียวกันชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ก็ต้องสูญเสียลูกหลานและญาติมิตรไปในลำน้ำสายเดียวกันนี้ และที่น่าพิศวงก็คือ เด็กๆมักจะตกน้ำตาย ในระยะที่เป็นเทศกาลงานงิ้วประจำปีของตลาด ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ในช่วงนี้ผู้ใหญ่จะไม่ยอมให้ลูกหลานที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้คลาดสายตาเลย แต่ถึงจะระมัดระวังอย่างไร โศกนาฏกรรมจากท้องน้ำก็มีปรากฏเสมอไม่เว้นแต่ละปี ผีน้ำจะมีจริงหรือไม่นั้นฉันไม่ประจักษ์ แต่มีเรื่องราวเล่าลือกันเสมอ ที่พบครั้งละคนนั้นยังปัดไปได้ว่าเพราะตาฝาดเพราะเมา หรือเพราะโกหก เช่น พวกชาวบ้านที่หาปลาในตอนกลางคืน มักมีเรื่องถูกผีน้ำหลอกมาเล่ากันบ่อยๆ หลายเรื่องจับได้ว่า คนเล่าเป็นผีหลอกคนฟังเสียเอง เด็กตลาดอย่างพวกฉันจะพากันเงี่ยหูฟังเรื่องผีน้ำ ถ้าได้ยินว่าเมื่อคืนนี้ หรือเมื่อไม่กี่คืนก่อนมีผีน้ำอาละวาด ก็จะอดตื่นเต้นกันไม่ได้ แม้เหตุจะเกิดห่างจากท่าน้ำของเรามากมาย ก็ยังอดจะประหวั่นพรั่นพรึงไม่ได้ เราจะชวนกันไปอาบเป็นกลุ่ม คนที่แก่นๆยังไม่กล้ามุดน้ำเล่น บางคนถึงกับเอาขันจากบ้าน มาจ้วงน้ำราดตัวอยู่บนพื้นสะพานไม่กล้าหย่อนตัวลงน้ำ บางทีอาบน้ำอยู่เพลินๆ ผู้ใหญ่มานั่งเล่าเรื่องผีน้ำ ทำเอาเด็กๆที่อาบอยู่ใกล้ๆได้ยินเข้า มืออ่อนตีนเปลี้ยขึ้นจากน้ำโดยไม่ต้องถูขี้ใคร เรื่องของผีน้ำมีแปลกอยู่ครั้งหนึ่ง ที่โจษจันกันเกรียวกราว เพราะมีคนถูกหลอกคราวนั้นเกือบสิบคนพร้อมกัน ชาวบ้านและเด็กๆเลยเชื่อเรื่องผีน้ำกันฝังรากฝังโคนแน่นขึ้นอีก ครั้งนั้น มีลิเกเร่คณะหนึ่ง มาเปิดวิกแสดงที่ตลาด เป็นวิกแห่งเดียวที่มีในอำเภอของเรา และอยู่ไม่ห่างจากท่าน้ำที่ฉันไปใช้เท่าไรนัก พวกลิเกก็มาใช้ท่านั้นด้วย คืนหนึ่งพอลิเกหลีกแล้ว ชาวบ้านกลับบ้านนอนกันเงียบทั้งตลาด เพราะตีสองกว่าแล้ว ชาวลิเกเกาะกลุ่มกันไปอาบน้ำที่คลองเป็นระลอกระลอก ชุดสุดท้ายมีเกือบสิบคน พวกเขามีไฟฉายหลายกระบอกส่องทางเดินมา พอถึงท่าน้ำก็ดับไฟฉาย เพราะคืนนั้นเป็นคืนข้างขึ้น ฟ้าค่อนข้างกระจ่าง ผิวน้ำสะท้อนแสงจันทร์ค่อนดวงระยิบตามคลื่นที่ถูกลมไหล สายลมเย็นยามดึกสัมผัสผิวพอรู้สึกหนาว พวกลิเกอาบน้ำไปคุยกันไป บางคนถือโอกาสซักผ้า เฮ้ย ใครเอาสบู่กูไป คนหนึ่งร้องถามขึ้นเมื่อสบู่ในกล่องของตนหายไป ไม่มีใครรับรู้ เพราะทุกคนก็มีสบู่ของตัวเองมาด้วยทั้งนั้น ใส่มาในขันน้ำรวมกับแปรงและยาสีฟัน ตกน้ำไปแล้วมั้ง คนหนึ่งคาดคะเนแล้วแนะ ลองดำลงไปงมดูซี่ น้ำไม่ค่อยลึกหรอก เจ้าของสบู่เชื่อ หย่อนตัวลงน้ำดำลึกลงไปควานตามบริเวณนั้นทันที เพียงอึดใจสั้นๆก็โผล่พรวดขึ้นมา ส่ายหน้าดิกๆ หอบหายใจลึกแรง เจอไหม คนช่างแนะถาม ไม่เจอว่า น้ำเสียงละลำละลัก ไม่งมละโวย พรุ่งนี้ซื้อใหม่ดีกว่า ฮ่า ควานโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนเส้นผมโวย เสียงฮาจากพรรคพวกดังครืน มึงปอดแหกไปเอง จะมีอะไรวะ อยู่กันตั้งเยอะแยะอย่างนี้ แล้วชาวลิเกก็อาบน้ำซักผ้ากันไป แสงจันทร์ค่อนดวงแม้จะไม่สว่างนัก ก็ยังมองเห็นถึงฝั่งโน้นได้กระจ่าตา ท้องน้ำเห็นเรืองเป็นสีอ่อนๆ ทอดลำไกลออกไปฟากโน้นเป็นกออ้อกอกก และแพพืชน้ำตะคุ่มตะคุ่ม ชาวลิเกคนหนึ่งจุ๊บปากขึ้นเบาๆ เรียกความสนใจจากเพื่อนๆ แล้วพูดขึ้นเมื่อแทบทุกคนหันหน้ามามอง เสียงอะไรวะ เฮ้ย ฟังซี่ ความเงียบเกิดขึ้นทันที สายลมเอื่อยเฉื่อยรู้สึกจะทวีความหนาวขึ้นมา ฉับพลัน เสียงหนึ่งแผ่วมา ฟังเหมือนเสียงกระซิบ สะอื้น คร่ำครวญ ของผู้หญิงที่ทุกข์ทนระทมโศกอย่างที่สุด เสียงนั้นแผ่วเบาก็จริงแต่แหลมเล็ก สั่นพลิ้วเหมือนกรีดออกมาอย่างบีบคั้น ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ เสียงนั้นผะแผ่วมาจากท้องน้ำ สายตาทุกคู่ของขาวลิเก ค่อยๆหันไปมองรวมกันที่จุดเดียว คือกลางลำคลองอันเป็นต้นเสียง ทุกคนขนลุกกรูเกลียวตะลึงงัน เมื่อเห็นภาพที่ไม่คาดฝัน ท่อนไม้ใหญ่ยาวประมาณสองช่วงผู้ใหญ่ ต่อกันลอยเอื่อยๆอยู่กลางคลอง ค่อยๆเคลื่อนไปตามผิวน้ำที่ระยิบระยับเพราะต้องแสงจันทร์ ที่ด้านหัวท่อนไม้ที่มองคล้ายโลงศพลอยน้ำนั้น มีสิ่งที่พลิ้วไหวได้ คล้ายเส้นผมของผู้หญิงปกคลุมอยู่ เรียลู่ไปตามผิวน้ำและสายลมที่พัดโชย กลิ่นสาบสางอวนตลบ ในความเงียบกริบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหายใจของคนกลุ่มนั้น เสียงคร่ำครวญของผู้หญิงโหยหวนออกมา มันดังมาจากท่อนไม้ที่ลอยอยู่กลางลำคลองนั่นเอง ใครคนหนึ่งตะกุกตะกักขึ้นอย่างยากเย็นว่า ผะ ผะ ผี พอขาดสำเนียงอันสั่นสะท้าน เท่านั้นเอง ทุกคนก็กระโจนพรวดขึ้นจากน้ำ วิ่งกระเจิดกระเจิงอย่างไม่คิดชีวิต แล้วอีกพริบตาต่อมาทุกคนก็มายืนหอบ สั่นสะท้านพร้อมหน้ากันที่หน้าวิกลิเก อีกครั้งหนึ่งฉันยังจำได้ และครุ่นคิดติดข้องอยู่นานกว่าจะเลือนว่า อาถรรพ์แห่งท้องน้ำสายนี้มีจริงหรือไม่ เด็กในตลาดคนหนึ่งอายุเกือบสิบขวบแล้ว และว่ายน้ำได้แข็งแล้วด้วย แม่ให้เอากะละมังใบหนึ่งไปล้างที่ท่าน้ำ ขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาล้างอยู่นั้น คนในห้องแถวแผงลอยห้องที่ติดท่าน้ำก็มองเห็นอยู่ตลอดเวลา เขาเล่าว่าเห็นนั่งยองๆล้างอยู่สักครู่ ดูเหมือนกะละมัง จะลื่นหลุดมือลอยออกไปจนสุดมือเอื้อมถึง เด็กคนนั้นจึงถอดเสื้อยืดและกางเกงกองไว้กับหัวสะพาน แล้วหย่อนตัวลงน้ำ ลอยคอไปที่กะละมังที่ลอยห่างออกไป เขาเล่าว่าเขาเห็นเพียงแค่นี้เอง แล้วก็เลี่ยงเข้าไปทำงานอื่นในห้อง ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นานกว่าชั่วโมง ที่เด็กคนนั้นออกจากบ้านมาล้างกะละมัง แม่จึงมาตาม ที่ท่าน้ำนั้นว่างเปล่า มีแต่เสื้อและกางเกง ที่จำได้แม่นยำว่าเป็นของลูกกองอยู่อย่างเรียบร้อย เข้าใจว่าลูกล้างเสร็จแล้วเลยถลายเล่นน้ำ จึงตะโกนเรียกโหวกแหวก ไม่มีเสียงใดตอบมาให้ได้ยิน นอกจากเพื่อนห้องแถวที่เห็นตอนต้น เล่าให้ฟังตามที่เห็นภาพ แต่ก็ยังไม่มีใครคิดว่าจะเป็นเรื่องร้าย เพราะเด็กริมน้ำบางคนซุกซน ชอบเกาะเรือเอี้ยมจุนบรรทุกข้าวไปเที่ยวกลไกล นานครึ่งค่อนวัน แล้วจึงหาเกาะลำอื่นล่องกลับมาขึ้นท่าเดิม จนกระทั่งตกตอนเย็น มีคนพูดกันว่ากะละมังใครก็ไม่รู้ลอยกลางคลอง ห่างจากท่าน้ำที่เด็กคนนั้นไปล้างหลายร้อยเมตร แม่ของเด็กไปดูก็จำได้ว่าเป็นใบเดียวกัน กระทั่งอีกสองวันต่อมา คนหาปลาจึงไปพบว่าเป็นศพติดกอสวะอยู่ อนามัยอำเภอไปชันสูตรแล้ว ปรากฏว่าจมน้ำตามธรรมดา ไม่มีร่องรอยฆาตกรรม คนแก่ในตลาดคนหนึ่งพูดเสียงเครือเครือ ระคนเศร้าว่า ปีละคน ไม่เคยเว้นเลย ในชีวิตที่เพิ่งเดินมาถึงเลขสิบสามของฉัน ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความตาย และผีน้ำมานับไม่ถ้วน บางเรื่องเป็นปรัชนี ประทับติดตรึงอยู่ในความทรงจำของฉันอย่างแน่นเหนียว อาถรรพ์แห่งสายน้ำมีจริงหรือไม่ หากไม่มี แล้วสิ่งที่ฉันเคยได้รับรู้เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จากอะไร หากมีจริง ทำอย่างไรหนอ อาถรรพ์อันน่าเศร้าสลดที่เกิดขึ้นทุกปี จึงจะสิ้นไปได้ ฉันเกลียดความตายและการพลัดพราก ทำไมหนอ ทุกปีชีวิตหนึ่งเป็นอย่างน้อย จะต้องสูญสิ้นไปเพราะน้ำ มีอยู่รายหนึ่ง ที่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจึงเป็นไปได้ ปีนั้นกำลังมีงานงิ้วประจำปีของตลาดอยู่พอดี ช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่มักมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเสมอ พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเล็กๆ ทุกคนระมัดระวังยิ่งนัก เพราะความเชื่อที่ฝังใจอยู่ว่า ระยะงานงิ้วนี่แหละอาถรรพ์แรง นายเซ้งเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เจ้าหนึ่งในตลาด ร้านของเขา ซึ่งเป็นที่พักอาศัยด้วยอยู่ห้องแถวแผงลอยริมน้ำ ใกล้ๆบริเวณที่ปลูกโรงงิ้ว ฉะนั้น เมื่อมีงานอย่างนี้จึงขายดิบขายดี ตั้งแต่ก่อนเที่ยงไปจนถึงงิ้วเลิกประมาณตีสอง ครอบครัวของเขามีเพียงตัวเขาเอง เมีย และลูกชายคนเดียว ขณะนั้นเพิ่งสองขวบเศษเศษ ช่วงที่มีงานงิ้ว ฉันไปช่วยร้านนายเซ้งส่งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ และเก็บชาม ล้างชาม หลังจากโรงเรียนเลิก จนถึงงิ้วลาโรงตอนตีสอง นายเซ้งสนิทกับก๋งและฉัน เพราะเขาสั่งซื้อตะเกียบ เชือกกล้วย ใบตอง และอื่นๆ จากเราเป็นประจำ และเมื่อไปช่วยเขาก็ให้ค่าตอบแทนฉันไม่น้อย ก่อนจะถึงงานจิ๋วสักสองอาทิตย์เห็นจะได้ มีหมอดูร่อนเร่คนหนึ่ง มาจากไหนไม่มีใครรู้ เป็นคนจีนแก่ๆ ผอมๆ เหมือนขี้ยา แวะมากินก๋วยเตี๋ยวกลางวันในร้านของนายเซ้ง เมียของเขาก็ไม่ต่างไปจากผู้หญิงส่วนมาก คือเห็นหมอดูเป็นอดไม่ได้ หมอดูพเนจรสูงวัยคนนั้นทำนายว่า ให้ระวังให้ดี จะต้องเสียของรัก และให้ระวังภัยเกี่ยวกับน้ำ วันรุ่งขึ้น นายเซ้งเรียกช่างไม้จากตลาดห้องแถวของฉันคนหนึ่ง ไปต่อเติมความแข็งแรงให้กับห้องแถวของเขา โดยเฉพาะทางท้ายห้อง ซึ่งเป็นระเบียง มีลูกกรงสูงเคียงเอวผู้ใหญ่กั้นอยู่นั้นให้ต่อสูงขึ้นมาอีก ช่องที่เปิดออกไปตักน้ำคลอง ก็ให้ตีตายปิดสนิท พื้นบ้านมีช่องตรงไหนโหว่อยู่ ก็ให้เอาไม้กระดานตีปิดเสียให้มิดชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกชายสุดสวาทวัยสองขวบเศษ ที่กำลังซนป่ายปีนเล่นได้ เพื่อนบ้านและลูกค้าที่แวะเข้ามาอุดหนุน พากันเย้านายเซ้งว่า ปรับปรุงร้านเตรียมรับลูกค้างานงิ้ว แต่นายเซ้งกับเมีย ไม่ปริปากพูดสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ อันเกิดจากคำทำนายทายทักของหมอดู ตั้งแต่วันเริ่มมีงานงิ้วร้านนายเซ้งไม่ว่างลูกค้าเลย ตัวเขาเป็นคนปรุง เมียเก็บเงินและช่วยฉันส่งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ด้วย ด้วยความเป็นห่วง ว่าลูกชายจะไปวิ่งเล่นไกลต้า ขณะที่สาละวนอยู่กับการค้าขาย และกลัวที่สุดก็คือกลัวจะไปเล่นซนที่สะพานท่าน้ำ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากร้าน เมียนายเซ้งจึงจับลูกชายขังไว้ในห้องนอน เป็นห้องที่มิดชิดพร้อมกับปิดประตูไว้แน่นหนา หน้าต่างก็อยู่สูงและมีลูกกรงไม้แข็งแรงกันไว้ ไม่มีทางที่เด็กวัยนั้นจะปืนออกมาได้ ทำอย่างนี้ทุกวันตั้งแต่เริ่มมีงานงิ้ว ถึงเวลาอาหารก็ยกเข้าไปให้กิน หาขนมและของเล่นไว้ในนั้นมากมาย พอว่างมือจากลูกค้าก็เปิดประตูเข้าไปหยอกเย้ากับลูก กันเหงากันร้องไห้รบกวน งานงิ้วปีนั้นเกือบจะถึงวันสุดท้ายแล้ว เมียนายเซ้งก็ยังคงทำอย่างเดิม บ่ายวันหนึ่งคนเริ่มว่างแล้ว เมียนายเซ้งเปิดประตูห้องนอนเพื่อจะดูแลลูกชายตามเคย พอแง้มบานประตูออกเท่านั้น หล่อนก็ร้องกรีดก้องขึ้นด้วยความตระหนักสุดขีด ฉันวางชามที่กำลังล้างอยู่ถลาไปดู นายเซ้งตามหลังมาติดๆด้วยอาการกระโจน ในท่ามกลางเสียงร้องร่าคร่ำครวญ ปานห้องหัวใจจะแตกละเอียดของเมียนายเชิงนั้น ฉันเห็นภาพที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตปรากฏอยู่ในห้อง ลูกชายวัยสองขวบเศษอ้วนจำม่ำของนายเซ้ง คว่ำอยู่ในท่าหมอบไม่ไหวติง ใบหน้าคว่ำจมอยู่ในชามข้าวต้ม ที่เมียของเขาจัดเข้าไปให้กินเมื่อตอนเที่ยงนั่นเอง รอบๆก้นชามมีน้ำข้าวต้มที่ล้นไหลออกมาจากชามนองอยู่ กระไรเลย อาถรรพ์แห่งน้ำ